แอลลี่อชิรญาต้องกินข้าวกอง ไม่ชอบช็อปปิ้ง อยากให้ครอบครัวอยู่สบายค่ะ แอลลี่ได้ทำตามความฝันเก็บเงินซื้อบ้านให้พ่อแม่ได้มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บไปแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประหยัดโดยการกินข้าวกอง ไม่ช็อปปิ้ง อยากจะทำให้พ่อแม่นั้นภูมิใจ แท็ด ซึ่งก็ทำให้เพื่อนในวงการไม่ได้จีบเหมือนกันค่ะ ยิ่งโตยิ่งเก่งแถมยังสวยขึ้นทุกวันละค่ะ สำหรับสาวน้อยเสียงดีแอลลี่อชิรญานิติพล ลูกสาวของพ่ออ่ำอมรินทร์นิติพลค่ะ ที่กำลังทำตามฝันในวัยเด็ก ด้วยการเก็บเงินซื้อบ้านให้พ่อแม่โดยใช้เงินสด ล่าสุดได้เจอกับแอลลี่เจ้าตัวก็ได้อัปเดตให้ฟังว่า ในตอนนี้เก็บไปได้ถึงครึ่งหลังสามารถติดต่อมาจ้างงานได้ค่ะ ส่วนที่แฟนคลับจัดจิ้นอยู่กับแท็ฐาปนาหนุ่มหล่อจากวง แอตลาสก็ไม่ได้กดดันอะไรค่ะ เพราะเป็นแค่เพื่อนในวงการเท่านั้น ซึ่งยังไม่ได้ครึ่งหลังค่ะ ก็อยากเก็บเงินไปเยอะๆก่อน เพราะในตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปถึงไหนแล้ว ที่อยากจะซื้อเงินสด เพราะว่าในตอนนี้เราก็ทำงาน อยากเก็บเอาไว้ซื้อทีเดียวเลย ซึ่งแต่อาจจะนานก็ไม่ได้ตั้งไว้ว่าเท่าไหร่ ก็อยากแค่อยากจะได้บ้านที่อยู่กับแม่จริงๆ แล้วก็อยากซื้อบ้านให้ทุกคนในครอบครัวค่ะ ซึ่งหนูจะทำได้ไหม หรือจะได้หลังใหญ่ก็ดีใจด้วย แต่ด้วยความเหนื่อยของคุณยายอยู่ตรงหนึ่ง พ่อหนูก็อยู่อีกตรงหนึ่ง หนูก็อยากจะทำให้เขานั้นภูมิใจ งานจ้างได้นะคะ ติดต่อกันได้ค่ะ